เอาตรงๆนะ แม้ว่า จะเป็นการปกครองหรือการดูแลคณะสงฆ์เนี่ย สังคมก็มีส่วน ในการ กดดัน ในการบอกเลยนะว่าสมาเถรสมาคมต้องกล้าที่จะทำอะไร เพราะถ้ายังไม่ทำอะไรหรือทำอะไรไม่มากพอ หรือทำให้ผ่านๆไปเนี่ย พอคนไม่เสื่อม พอคนไม่ศรัทธา มันจะไม่เสื่อมพอเสื่อมไม่ศรัทธาเรื่องศาสนา คนก็ไม่บริจาค ไม่บริจาคศาสนาก็อยู่ไม่ได้ แต่แน่นอนฮะอาจจะบอกว่าก็ไม่ได้หวังเงินบริจาคนี่เงินช่องอื่นเยอะแยะไปเนี่ย แต่ไม่ได้ผมคิดว่าจะบอกว่า เอ้ยนี่คือทางสงฆ์นี่ทางฆราวาสยุ่งไม่ได้ไม่ได้ครับ ฆราวาส ก็ต้องมีส่วนในการ ส่งความเห็น แล้วถ้าเรื่องใหญ่มากทำไม่ได้ก็ต้องกดดันนะ เพราะว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ปล่อยเลยตามอะไรที่เกิดขึ้นมาได้อีกแล้วอะ ใช่ไหมครับ แต่ผู้ก็พูดนะที่สำคัญคือ บรรดาฆราวาส บางทีก็ไม่ทันเอ๊ะ หรือไม่ตั้งคำถามนะว่า พฤติกรรมเช่นนี้หรือการบริจาคอย่างนี้มันใช่กิจแห่งสงฆ์ ใช่เรื่องของการบำรุงพุทธศาสนาหรือไม่ แค่ศรัทธา แค่รู้สึกจะได้บุญ มันต้องตั้งคำถามเหมือนกัน ต้องตรวจสอบเหมือนกัน ต้องเอ๊ะเหมือนกัน บางคนบอกเฮ้ยอย่าไปพูดไปตั้งคำถามมากเลยเป็นบาป ทำบุญไปเถอะจะได้สบายใจทำบุญแล้วมีคำถามมากมันจะเป็นบาป วิธีคิดนี้ต้องเปลี่ยน